สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมในใจ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการทำบุญ ไม่จำเป็นต้องรอไปวัด หลายคนอาจเข้าใจว่า การทำบุญคือการไปวัด ตักบาตรฟังธรรมทำสังฆทาน หรือถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์เท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว บุญไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่วัด และไม่ได้จำกัดแค่พิธีกรรมทางศาสนา แท้จริงแล้ว บุญคือการทำความดี การทำให้ใจสะอาด และการสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการทำบุญโดยไม่ต้องไปวัด ว่ามีวิธีไหนบ้าง และเพราะอะไรสิ่งเหล่านี้ถึงเป็นบุญแท้จริง
บุญจากการให้ทาน การให้รอยยิ้ม เพียงแค่ยิ้มกับคนรอบตัว ใจเราก็ปล่อยคลื่นพลังบวกออกไปแล้ว การให้ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ เช่น ช่วยถือของ ช่วยพาคนแก่ข้ามถนน การแบ่งปันสิ่งของ เสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว อาหาร ข้าวของที่ยังดี เราสามารถแบ่งปันให้ผู้ยากไร้ การให้ไม่ได้วัดจากมูลค่า แต่วัดจากเจตนาที่อยากให้ด้วยใจจริง บุญจากการรักษาศีล การไม่เบียดเบียน ศีลห้าคือหลักการใช้ชีวิตที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น แม้ไม่ต้องไปวัด เราก็รักษาศีลได้ในชีวิตประจำวัน เช่น ไม่โกหก ไม่เอาเปรียบ ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจ ไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กน้อย เช่น ไม่เตะหมา ไม่ทำร้ายแมวที่มากวน
บุญจากการภาวนา ฝึกจิตใจ เพียงแค่เราหยุดวุ่นวาย หายใจเข้าออกลึกๆ รู้สึกตัวในปัจจุบัน ก็ถือเป็นการเจริญสติ นั่งสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที ก่อนนอนหรือตอนเช้า ใจจะสงบและสว่าง
บุญจากการพูดดี คำพูดให้กำลังใจ เป็นบุญที่ส่งต่อความสุขได้ทันที คำพูดปลอบใจช่วยเยียวยาคนที่ทุกข์ คำพูดจริงใจ อาจเป็นเหตุให้ใครบางคนมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อ บุญจากการทำหน้าที่ การเป็นลูกที่กตัญญูดูแลพ่อแม่ การทำหน้าที่การงานด้วยความซื่อสัตย์ การดูแลครอบครัวให้มีความสุข สิ่งเหล่านี้เป็นบุญประจำวันที่สูงค่าและใกล้ตัวที่สุด
บุญจากการให้อภัย เมื่อเราไม่เก็บความโกรธ ความเครียดแค้นไว้ในใจ การปล่อยวางความผิดพลาดของผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อใจเราจะเบาและเป็นสุข การให้อภัย คือบุญที่ทำให้หัวใจสะอาดและเบาสบายที่สุด บุญจากการดูแลสิ่งแวดล้อม เก็บขยะสักชิ้นจากพื้น ปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงาและอากาศบริสุทธิ์ ใช้ชีวิตแบบประหยัดทรัพยากร ไม่เบียดเบียนโลก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือ บุญที่ช่วยโลก
การทำบุญไม่จำเป็นต้องรอวันพระ ไม่จำเป็นต้องรอให้ว่างไปวัด ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองมากมาย แต่ทำได้ทุกวัน ทุกที่ ทุกเวลา ผ่านการกระทำง่ายๆ เช่น ให้ พูดดี คิดดี ดูแลผู้อื่นและตัวเอง เพราะแท้จริงแล้ว บุญไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกล แต่คือความดีที่เราลงมือทำในชีวิตประจำวัน